สวัสดีครับผมวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ฮะนำพาทุกท่านมาพบกับรถในค่าย Yamaha นะครับซึ่ง ยังอยู่ในรุ่นของ Fino 125 หัวฉีดใหม่ล่าสุดของปี 2021 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราลงเป็นสีแดงไปนะครับแต่วันนี้ ให้ทุกท่านได้ชมกันก็คือสีดำนะครับ ถือว่าดำแบบ โอ้โหนะฮะเข้มเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถ ตัวเบาะกระจกนะครับ กระจกมองหลัง สิ่งที่จะเป็นสีเทานะฮะก็จะเป็นฝาครอบไฟ หน้าฝาครอบแฮนด์ แล้วก็ไปทางด้านท้ายนะฮะก็จะเป็นกันตก แล้วก็ฝาครอบท้ายตรงไฟท้ายนะครับ นี่คือตัว Fino 125 นะครับซึ่งโลโก้นะครับโลโก้ก็จะดูแบบ เป็นสีเทานะฮะซึ่งเป็นโลโก้โนนนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า125ด้วยนะครับ สำหรับ ตัว Fino 125 นะฮะปี 2021 นะครับก็จะเปลี่ยนมา เพิ่มเติมคือสีสันนะครับ จะมีอยู่3สีนะฮะก็จะมีสีแดงสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นรถ automatic เครื่องยนต์นะฮะก็เป็นเครื่องยนต์แบบ Blue Claw นะครับ ตัวเบรกนะฮะก็จะเป็นด้านหลังเป็น drum นะฮะด้านหน้านี้เป็นดิสเบรกนะครับ ในส่วนของ กลไกเครื่องยนต์นั้นก็ยังไม่แตกต่างจากตัวเดิมนะครับก็ยังเป็น ใกล้เคียงกันอยู่นะครับก็คือเป็นเครื่อง125เป็นระบบจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะฮะตัวนี้ ในส่วนของข้อมูล จุดเด่นๆต่างๆนะครับก็มาดูที่ระบบไฟนะครับไฟหน้านะฮะไฟหน้า ตัวไฟหน้านี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ เป็นสไตล์ โปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟหรี่ด้วยนะครับในส่วนด้านหน้าในตัวไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นไฟ เลี้ยวซึ่งเป็นแบบหลอดนะฮะแล้วก็ รูปลักษณะของตัวไฟหน้าจะเหมือนเพชรอะไรประมาณนี้นะครับ ไปดูไฟด้านท้ายนิดนึงครับ ส่วนไฟด้านท้ายนะฮะก็เป็นลักษณะ วงรีนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว ด้านหลังก็จะเป็นแบบหลอดซึ่งอยู่ด้านข้างๆนะครับนี่คือในส่วนของระบบไฟ ตัวเครื่องยนต์ยังเป็นแบบ4จังหวะนะฮะแต่ว่า จ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดด้านข้างนะฮะก็จะมีใบพัดนะครับซึ่งเป็นตัวช่วยในการระบายความร้อน ของเครื่องนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มเติมเข้ามา ตัวกุญแจครับในส่วนของกุญแจนั้นยังเป็นกุญแจแบบรีโมทก็คือการเรียกกดหาสัญญาณหรือว่าก็เรียกว่าสัญญาณในตำแหน่งจอดรถเรากดเพื่อเรียกเสียงนะครับว่า รถเราอาจจะจอดอยู่ใน ทิศทางหรือว่าตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับเวลาเราอาจจะจอดได้หลายคันก็ลองกดรีโมทดูเพื่อ ถ้าเป็นรถเราก็จะมีเสียงและก็ระบบไฟกระพริบนะครับตรงนั้นก็คือเป็นระบบกุญแจ อย่างเช่นเราจะปิดเพิ่มความสะดวกสบายก็คือเมื่อเราล็อกคอแล้วก็ปิดม่านล็อกนะฮะสมมติเราปิดม่านล็อกกุญแจตรงนี้ฮะ ถ้าเราจะเปิดก็คือปกติใช้ก้นกุญแจนี้เปิดแต่ตัวนี้ ก็จะง่ายยิ่งขึ้นโดยการกดที่สวิตช์ ม่านล็อกก็จะเปิดให้เราอัตโนมัตินั่นเองครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างตรงที่ รูกุญแจด้วยนะครับ การระบายความร้อนนะครับเป็นระบายความร้อนแบบ อากาศนะครับตรงนั้น สำหรับตัวโครงรถโดยรวมนะครับอยู่ที่ถ้าจะดูที่ความสูงนะฮะจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ 745 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับในส่วนนี้ ระบบกันสะเทือนหน้าหรือว่าโช้คนะฮะโช้คก็จะเป็นแบบโช้ค telescopic นะครับ ด้านหลังนะฮะด้านหลังนี้จะเป็นแบบ unit spring นะครับ เดี๋ยวดูตรง เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นี่ก็เป็นเรือนไมล์แบบแยกนะครับก็คือตัวเรือนไมล์ที่เป็นเกวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะก็จะแยกออกมาอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวหลักนี่ก็จะเป็นไมล์รวม แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ ความจุถังน้ำมันนะจะอยู่ที่ 4.2 ลิตรนั่นเองนะครับถือว่า ความจุก็พอประมาณนี้ฮะ นี่คือรถ automatic นะครับดูค่าความประหยัดนิดนึงครับ อยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนั่นเองครับสำหรับ fino 125 ตัวล้อนะฮะตัวล้อนี่เป็นล้อแบบ ล้อซี่ลวดนะครับเป็นล้อซี่ลวด โอเคครับนี่คือภาพรวมๆนะครับในตัว fino 125 นะครับก็คือ วันนี้เราก็มารีวิวในเรื่องของสีสันนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงของปี 2021 นะฮะ สวัสดีหากท่านใดเข้ามาชมแล้วนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจเพียงท่านกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเอง และสำหรับวันนี้ฮะ ทางช่องต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ และก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ